กบครับ กบ กบผู้ใดล่ะนี่
แม่ก็ประกาศ
เออ
มา แม่เอา แม่เอาโลหนึ่ง
โอ้ เอามาขายเนาะ
ราคาบ่นี่ บ่ เอาหาเมื่อสิได้
แบบบ่หักขา
ตัวใหญ่ เอาตัวใหญ่
โลเท่าใด
ขาก่อน
ขายโลเท่าใดครับ
120
120 โลละ 120
บ่ บ่ มันได้คันอยู่นี่แล้วก็อยู่ซะก่อน
นี่ครับ
ชิคอยู่หั่นน่ะ กบ พ่อกับอันนั้น
กบเพิ่นบ่หักขาเด้อครับ กบเพิ่นบ่หักขา
จับนี่อะ
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งวิธีเอากบ กบบ่หักขา
จะบ่ขายยากปะโถบ่รู้มันบ่หักขา
นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นหาบ แผนกหาบครับ แผนกหาบ เพิ่นก็หาบแนวนี้แหละครับ นี่
5 บาทพ่อ ขายบักพร้าวสุกนำ พร้าวสุกหน่วยละ 15 บาท
โอ้ บักพร้าวสุก
เออ
นี่บ่
นี่แหละบ้านเขาเอิ้นบักพร้าวสุก
บักพร้าวสุก ปอกเปลือกเรียบร้อย 15 บาท
หน่วยละ 15 บาท
นี่ครับ บักพร้าวสุกหน่วยละ 15 บาท มาซื้อกินด้วยครับ เอาซาลาเปาฮองท้องเนี่ย
ซาลาเปากัน ยังราคาปกติอยู่
5 บาทคือเก่า
คือเก่า
5 บาทคือเก่า เอาใส่เค็มมื้อนี้ใส่เค็ม 20 บาทฮองท้อง
หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะ หน่วยละ 5 บาท เออ ก็สิว่าเขาขึ้นราคาเบิดทุกคนล่ะ เออ หนึ่งเดียวอยู่ 5 บาทคือเก่าอยู่ ขายมา 20 ปี 21 ปีแล้ว
เอาจักบาทนี่พ่อค้า
10 บาท
เอาใส่อีก 20 บาท เอา 20 ตัว
ครับ ผมเอาไส้เค็มมันเนาะ เอาแต่ไส้เค็ม 5 บาท 80
นี่ครับ ซาลาเปาครับ ซาลาเปาอยู่ตลาดนัดบ้านด่านครับ นี่ครับ ผมเคยซื้อกินหลายเทื่อแล้วครับ แซ่บครับพี่น้อง
แซ่บครับ
นี่ราคาเก่าราคาเดิมครับ 5 บาทนี่ครับ สมหน้าพ่อค้าครับ
ราคาธรรมดา แต่ว่ารสชาติก็ธรรมดา
<laughs> ราคาธรรมดา แต่ว่ารสชาติลื่นเนาะ
ครับ
โอเค โอเค นี่ครับ ผมจะพามาเบิ่งเพิ่นขายแก้วมังกร หมากแก้วมังกร นี่ครับ
เอาละ
เพิ่นเฮ็ดใส่ถุงใส่ถุงไว้แนวนี้
ทอนเพิ่น 80
7 โล 100 ผู้มักหลาย
7 โล 100 แล้ววะ
ผู้ใดมักหลายคนวะ
7 โล 100 ครับ แก้วมังกร 7 โล 100 เด้อครับ
บ่มีบ่
นี่ครับ
80 บาท
เพิ่นใส่เต็มรถมาเลย นี่ครับ เพิ่นก็ใส่เต็มรถมาแนวนี้เลยครับ แก้วมังกร
เออ ได้แล้ว
7 โล 100 เพิ่นว่า
มาไหมก็เอาไปแล้วสองถุง
นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดใส่ถุงใส่ถุงแบบนี้ โอ้ คือสิปลูกหลายเนาะ ปลูกเองบ่
ปลูกหลาย ปลูกเป็นหน่วยเลยพอ
บ่
ปลูกเรือ
โอ้ย
ใส่ของมันอยู่ไส
พุ่นน่ะ ของเราอยู่พุ่นน่ะ
เป็นอะไรครับ ปลูกเองหรือรับเพิ่นมานอน
ของเจ้าของก็มีอยู่
ของเจ้าของก็มี
ครับ แต่ว่ามันหน่วยบ่ใหญ่เพิ่นผู้เรือ
เออ นี่ครับ
มันหวานคือกัน
นี่ครับ
ของเจ้าของ ก็ปลูกได้อยู่ มัน
เอามาแต่ภูเรือติ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ หลายอีหลีเด้อครับ แก้วมังกรครับ หลาย เพิ่นก็เลยขายถูกครับ นี่ครับ ของหลายขายถูกครับ ปลูกเองพร้อม ซื้อน้ำมันเนาะ เคยซื้อน้ำมันเนาะ ได้กระติกมาแนวนี่ <laughs> ได้หยังล่ะ ไข่ ซื้อไข่อีกบ่ ซื้อไข่ <laughs> เอ้ย มีแต่วัยรุ่นเนาะ มีแต่วัยรุ่นมาตลาด มีแต่วัยรุ่นมาตลาด เวลาโตนจอดเรือ พอแล่นออกปั๊บโลดเนาะ <laughs> โตนจอดเรือก็แล่นออกปั๊บโลด
โอ้ย เมื่อย
เป็นจั่งใดเมื่อย
แน่มันบ่ไกล
เออ นี่ครับ เพิ่นซื้อแก้วมังกรครับ แก้วมังกร มาขึ้นเรือไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ หลายเด้อครับ เพิ่นซื้อขึ้นเรือไว้ นี่ครับ บางคนเพิ่นก็มาเรือลำน้อยครับ มาเรือลำน้อย อาจจะเป็นเรือภายในครอบครัวเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็โดยสารมาสี่คนห้าคนครับ นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นก็เข้ามาพร้อมกันสามลำเลยครับ นี่ครับ เพิ่นก็เข้ามาเทียบท่าครับ นี่ครับ เพิ่นก็ดันเข้ามาแนวนี้ครับ
เขาไปนอนหันน้ำ
<laughs> นี่ครับ สำหรับเพิ่นมาฮอดเพิ่นก็พากันโตนเรือจอดแจดจอดแจดแนวนี้นะครับ นี่ครับ คือเป็นภาพบรรยากาศในการเดินทางของเพิ่นครับ ได้อีหยังน้อมาหั่นนี่เนาะ อยู่ถุง กบ โอ้ย กบ นี่ครับ แผนกขนอิฐครับ ขนอิฐเพิ่นก็ขนลงเรือแนวนี้ครับ เพิ่นซื้ออิฐแล้วเพิ่นก็ขนลงครับ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะ ผู้เพิ่นหาบครับ นั่นครับ เบิ่ง พาเบิ่งผู้เพิ่นหาบ <laughs> ทางบ่าก็หาบ ทางมือก็หิ้ว นั่นครับ นี่ครับ นั่นครับ คือแผนกหาบครับ นี่ครับ นี่ครับ ผู้เพิ่นได้หวดมาหน่อยเพิ่นก็หิ้วเอาครับ หิ้วเอาถือเอาครับ นี่ครับ นี่ครับ คือเป็นภาพบรรยากาศครับ ภาพบรรยากาศในการเดินทางของเพิ่นครับ นี่ครับ เพิ่นก็ได้บักหอยครับ เป็นบักหอย ได้บักหอย บักหอย บักหุ่ง นี่ครับ หิ้วกะต่า <laughs> ส่วนกันโตนทางนั้นนี่ ส่วนกันโตนทางนั้นแล้ว นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศครับ ภาพบรรยากาศในการเดินทางของเพิ่นครับ นี่ครับ เป็นท่าเรือธรรมชาติ กะท่าเรือธรรมชาติก็ค่อนข้างที่จะลำบากแบบนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ
ทางเฮาอยู่พี้มา หั่นแหละ จะมาข่อยตีเพิ่นเนี่ย
นี่ครับ
ฮะ
บักหอยเอาไปจังใดว่าซั่นดอก
เอาไปให้ลูกให้หลาน
ให้ลูก เอามาให้ลูกให้หลาน หอยอีหยังอันนี้
เอามา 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 ฮะ กูฟ้าวสิเมือนี่
ถ้าว่าบอกหอยเชอรี่ก็บ่แม่น บ่แม่นเนาะ บ่น่าจะแม่นบอกหอยเชอรี่
แม่น อันนั้นหอยอันนี้ หอย
หอยปังบ่
หอยโข่ง
หอยโข่ง
เออ หอย
หอยโข่ง หอยปัง เท่านั้นตัว
เนาะ
อู้ กบ กบครับ กบ กบผู้ใดล่ะนี่
แม่ก็ภาษาเนี่ย
เออ
มา ไม่เอา ไม่เอาโลนึง
เออ เอามาขายเนาะ
ราคาบ่นี่
บ่ บ่
เอาหาเมื่อสิได้
แบบบ่หักขา
ตัวใหญ่ กูจะเอาตัวใหญ่
โลเท่าใด
ขาก่อน
ขายโลเท่าใดครับ
120
120 โลละ 120
เมืองซุยเพิ่นให้ฮีนเพิ่นป้า เพิ่นไปทางเพิ่นที่ว่าแม่นแก่น บ่ บ่ได้เบิด คันอยู่นี่แล้วก็อยู่ซะก่อน
นี่ครับ
ทิ้งอยู่หั่นน่ะ พ่อกับอันนั้น
กบเพิ่นบ่หักขาเด้อครับ กบเพิ่นบ่หักขา
อาจารย์นี่
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งวิธีเอากบ กบบ่หักขา
คือบ่ขายยากปะทุบ่รู้มันบ่หักขา
นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นหาบ แผนกหาบครับ แผนกหาบ เพิ่นก็หาบแนวนี้แหละครับ นี่
เนาะ
โอ้ เขาเจ้าบ่หักขาเนาะ
แม่ก็น้อยโต แต่ว่าบ่แม่นสิหลายโต เขาซ้ำ
นี่แหละครับ บ่คือกัน แต่ละหม่องแต่ละบ่อน
ว่าจะได้กบ
บางหม่อง
บอกมา บอกมา
120 120 ตัวนี้
ใช่ล่ะพ่อใหญ่แก้ว
กบบ่หักขาได้ เออ เพิ่นบ่หักขาเลย โอ้ แน่นอนหลาย
จังบ่ตาย
เอาไปบัดที่เปลือกสินะ ที่เปลือกนี่ลูก ที่เปลือกตารางนี่ลูก
เออ ตีบ่ล่างอยู่ เขาเจ้าจะกระไร
ยายเอาละบ่แม่นบ่
บ่ บ่ แม่เอาโลเดียวลูกนะ เอาโลเดียว แต่ต้มไปกินนี่ ไปแกงหน่อไม้เลย
เอาโลเดียวเลย
บ่แม่นกบเลี้ยง กบหยัง กบไต่ธรรมชาติอยู่นอก หุ่นจะว่าเอา
กบตรงหน้าเลยสิว่าเขาเอา
บ่แม่นสิกบในบ้านในเมืองเฮา บ่แม่น
นี่ครับ ตอนนี้ผมก็จะได้พาพี่พาน้องมาย่างตลาดครับ มาย่างในตลาด เป็นตลาดสด เป็นตลาดสด เป็นตลาดขายผลไม้ครับ ในตลาดนัดบ้านด่านครับ อำเภอโขงเจียมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งบรรยากาศครับ นี่ครับ เพิ่นก็มีสินค้าแบบหลากหลายอยู่ครับพี่น้อง แบบหลากหลายอยู่ เพิ่นมาขายเป็นพวกบวบ เป็นบวบ เป็นหมากงูเงี้ยวครับ นี่ครับ เพิ่นขาย 10 บาทครับ นี่ครับ เป็นพวกเห็ดครับ เป็นเห็ด เป็นหมากแอปเปิ้ลครับ นี่ครับ แอปเปิ้ลก็ลูกละ 10 บาทครับ นี่ครับ นี่ครับ 10 บาท ลูกละ 10 บาท ลูกละ 10 บาท นี่ครับ มีเทิงหมากองุ่นครับ หมากองุ่น เป็นองุ่น นี่ครับ เป็นองุ่น เป็นคุณลำไยครับ เป็นคุณลำไย นี่ครับ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ
มาได้ครับ
นี่ครับ โลละ 40 บาทครับ นี่ครับ นี่ครับ ส่วนมากกะสินค้าเป็นพวกผลไม้ครับ เป็นผลไม้ก็จะขายดีครับ ก็จะขายดี ก็จะคึกคักแน่ครับ คนก็จะซื้อกินดีครับพี่น้อง ก็ส่วนมากกับพี่น้องทางฝั่ง สปป.ลาวครับ ฝั่ง สปป.ลาวเพิ่นเดินทางมาครับ เดินทางมาจับจ่ายใช้สอยครับ มาซื้อสิ่งซื้อของครับ นี่ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส้มโอครับ ส้มโอลูกละ 25 ส้มโอ มังคุด มังคุด 3 โล 100 ครับ 3 โล 100 นี่ครับ ถ้าหันมาฝั่งนี้ครับ หันมาฝั่งนี้ครับ คือเก่าละครับ พวกเป็ดครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเป็ด เป็นไก่สีครับ ไก่สีงามๆ นี่ครับ ไก่สีงามๆ ไก่สีงามๆ สวยๆ ครับ นี่ครับ มีทั้งสีเหลือง สีเขียวครับ สารพัดสีครับพี่น้อง ไก่ขาว ไก่ดำมีเบิดครับ นี่ครับ นี่คือเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมครับ นี่ครับ เพิ่นหิ้วไข่ครับ ไข่เป็นถาดเป็นถาด ก็เพิ่นอาจจะซื้อไปขายครับ ซื้อไปขาย ซื้อไป เพิ่นเป็นร้านค้าครับ นี่ครับ นี่ เต็มกะละมัง นี่ครับ ซื้อของมาเต็มกะละมังเลย บ่จักกะตงกะตา เต็มกะตา เต็มกะละมัง มีแต่ของใช้ นี่ครับ มีแต่ของใช้ของกินครับ <laughs> ซื้อไปใช้หรือซื้อไปขายก่อนแนว ซื้อไปขาย
ไปใช้ ไปใช้
โอ้ ไปใช้บ่ นึกว่าซื้อไปขาย นึกว่าซื้อไปขายร้านค้า
สองอันนี่ละ
เออ นี่ครับ เพิ่นข้ามมาซื้อของใช้ไปใช้ครับ เพิ่นบ่ได้ซื้อไปขายครับ นี่ครับ เพิ่นก็ค่อนข้างที่จะซื้อเมือหลายนะครับ นี่ครับ ต่างกับบ้านเฮาครับ บ้านเฮาซื้อยาล้างถ้วยก็ซื้อเทื่อละอันครับพี่น้อง นี่ครับ บ้านเพิ่น เพิ่นก็ซื้อค่อนข้างที่จะหลายแน่